สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า แอปพลิเคชันที่จำเป็นต้องมีติดเครื่องไว้ ถ้าคุณคิดจะทำการตลาดออนไลน์บน Facebook โอเคครับ ห้า แอปพลิเคชันนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการทำงานบน Facebook ทั้งหมด นะครับ ที่มีความจำเป็นหลักๆเลย โดยที่ผมจะแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆทีละตัวนะครับ ซึ่งหลายๆคนคงจะรู้จักตัว Facebook ตัวบนสุดนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Facebook ตัวหลักเลย ที่เป็นตัวเวอร์ชั่นเต็มที่เรามีเอาไว้ลงติดเครื่องมือถือ ในการที่เราจะใช้เล่น Facebook ส่วนตัว หรือเข้าไปในเรื่องของการ บริหารต่างๆ จัดการต่างๆนะครับ ต่อมาทางซ้ายมือที่เป็น Facebook ตัวสีขาวตัวนี้เขาเรียกว่า Facebook Lite ตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรมแอปพลิเคชันที่มีน้ำหนักเบาในการติดเครื่องไว้ในการที่เราจะเพิ่มอีก Account หนึ่งในการบริหารงาน และตัวต่อมาก็คือตัวจัดการเพจนะครับ จะเป็นตัวที่เราใช้ในการบริหารแฟนเพจของเรา ซึ่งเราจะไม่ใช้ Facebook ตัวหลักในการบริหารเพจนะครับ เพราะว่ามันจะบริหารจัดการได้ไม่เต็มที่เท่ากับการใช้แอปพลิเคชันตัวจัดการเพจตัวนี้ และต่อมาก็คือตัวจัดการโฆษณา ตัวนี้จะมีความจำเป็นมากในการที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการโฆษณาแบบเบื้องต้น วัดผลประเมินผลดู ประสิทธิภาพของตัวโฆษณาที่เราซื้อจาก Facebook หรือลงกับ Facebook ไปนะครับ รวมถึงการ จ่ายชำระเงินต่างๆที่ใช้โฆษณาไปแล้ว และล่างสุดเลยคือตัว Messenger ที่ผมวางไว้ด้านล่างสุดเนี่ยครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้แชทส่วนตัว นะครับ โดยการที่เราจะผูกไว้กับตัว Facebook ตัวหลักเป็นหลักนะครับ ในการที่จะพูดคุย inbox กับลูกค้าในกรณีที่เราใช้เฟซส่วนตัวในการขายของกับลูกค้าออนไลน์ ดังนั้นขอให้ทุกคนมีแอปพวกนี้ติดเครื่องไว้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ